วันนี้นะคะเราจะมารีวิว นาฬิกาน้ำนะคะ หรือว่านาฬิกาทรายนั่นเอง อันนี้มันไม่ได้เป็นทรายนะคะ มันเป็นน้ำค่ะ ก็มันจะเป็นแบบนี้ ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเปลี่ยนฝั่งได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมีอีกอันนึงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นลูกอมยิ้มนะคะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ สีชมพู ในนี้อ่อนสีแดง ค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นสีเขียวกับสีชมพู นี่นะคะ เขียวชูเขียวรูปกบ ชมพูรูปปลาวาฬนะคะ ค่ะ อันนี้ของน้องนะคะ อันนี้เป็นของเรา ก็ไปซื้อมาวันนี้นะคะ สามสิบเก้าบาทนะคะ ไปซื้อมาสามสิบเก้าบาท นี่ค่ะ นะคะ อันนี้มันก็จะไหลตามช่องสี่เหลี่ยม ส่วนนี้มันก็จะไหลตรงวงกลม วงกลมมันจะคล้ายๆชิงช้า ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย